ราคาทองคำนี่พุ่งขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับ ห้า ปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการทะยานขึ้นของราคาทองในครั้งนี้
คือถ้าใครจำได้นะครับ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองรูปพรรณในบ้านเราสร้างสถิติใหม่เลยนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำโอ้โห ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากๆครับว่า มีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในตลาดทองคำโลก
เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูทั้ง ห้า ปัจจัยที่ว่านี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนกันครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่า ปรากฏการณ์ราคาทองพุ่งสูงขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยนะครับ แต่มันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งโลกเลย เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยครับ ซึ่งสำคัญมากๆ นั่นก็คือการที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเร่งซื้อทองคำเข้าคลังสำรองกันแบบจริงจังมากๆครับ คือในเวลาที่สถานการณ์โลกมันไม่ค่อยแน่นอนใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามหรือความผันผวนทางเศรษฐกิจเนี่ย ทองคำเนี่ยก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่เขาเรียกกันว่า safe haven ที่ดีที่สุดสำหรับเงินทุนสำรองของแต่ละประเทศนั่นเอง
ถ้าเราดูจากกราฟเนี้ยนะครับจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากเลย คือ ปริมาณทองคำสำรองทั่วโลกเนี่ยกำลังพุ่งกลับไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าสูงสุดในรอบหลายสิบปีเลยนะครับ เป็นระดับที่เราไม่ได้เห็นกันมาตั้งแต่ยุค Bretton Woods ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โน่นเลยนะ
แล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ ก็มีทั้งจีน โปแลนด์ อินเดีย แล้วก็ตุรกีครับ การเข้าซื้อของประเทศเหล่านี้แหละครับ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความต้องการทองคำในตลาดโลกอย่างมหาศาลเลย
โอเคครับ มาต่อกันที่ปัจจัยที่ สอง เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือความสัมพันธ์แบบสวนทางกัน ระหว่างราคาทองคำกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือ เวลาที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ราคาทองมักจะถูกลง แต่ในทางกลับกันถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลง ราคาทองก็จะแพงขึ้น ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าทองคำในตลาดโลกเนี่ยเขาซื้อขายกันเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักครับ
ลองดูภาพตามนะครับ มันเหมือนไม้กระดกเลย พอฝั่งเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงปุ๊บ ทองคำก็จะดูน่าดึงดูดใจขึ้นมาทันทีสำหรับนักลงทุนทั่วโลกใช่ไหมครับ คนก็จะแห่กันเข้ามาซื้อดันให้ราคาสูงขึ้นไปอีก แต่พอเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ความน่าสนใจของทองคำก็จะลดน้อยลงไปครับ
ไปกันต่อที่ปัจจัยที่ สาม นะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความต้องการใช้ทองคำโดยตรงเลย ซึ่งหลักๆแล้วมาจาก สอง ทางด้วยกันครับ
ส่วนแรกเนี่ยมาจากภาคอุตสาหกรรมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตเครื่องประดับ หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างพวก เอ ไอ ก็ต้องใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบ ส่วนที่ สอง ก็คือมาจากฝั่งนักลงทุนนี่แหละครับ ที่ซื้อทองคำเก็บไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อหรือความไม่แน่นอนต่างๆ เอาล่ะครับ พอเราพูดถึงฝั่งความต้องการที่สูงขึ้นแล้ว ทีนี้เรามาดูฝั่ง supply กันบ้าง ซึ่งนี่ก็คือปัจจัยที่ สี่ ครับ เป็นเรื่องของความท้าทายในการผลิตทองคำ และนี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ ในขณะที่ความต้องการทองคำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ปริมาณการผลิตทองคำจากเหมืองทั่วโลกกลับสวนทางกัน คือมันมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ลองดูตัวเลขนี้กันนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย ทั่วโลกเราผลิตทองคำออกมาได้ประมาณ สามพันสามร้อย เมตริกตันต่อปี แต่พอขยับมาแค่ไม่กี่ปีนะครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัวเลขกลับลดลงมาเหลือแค่ประมาณ สามพัน เมตริกตันต่อปีเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ พอของมันเริ่มหายากขึ้น แต่ความต้องการกลับพุ่งสูงขึ้น สวนทางกันแบบนี้แน่นอนครับว่าราคามันก็ต้องพุ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดา และแล้วเราก็เดินทางมาถึงปัจจัยสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเป็นการสรุปรวมยอดทั้งหมด พร้อมกับข้อคิดที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนทองคำครับ สรุปให้เห็นภาพง่ายๆอีกครั้งนะครับ ราคาทองที่พุ่งขึ้นเนี่ยมันมาจากแรงขับเคลื่อน ห้า อย่างรวมกันก็คือ หนึ่ง. ธนาคารกลางทั่วโลกแห่กันซื้อ สอง. เงินดอลลาร์อ่อนค่า สาม. ความต้องการจากภาคอุตสาหกรรม สี่. ความต้องการจากนักลงทุน และสุดท้ายก็คือการผลิตทองคำที่ทำได้ยากขึ้นนั่นเองครับ แต่มีเรื่องสำคัญที่ต้องย้ำเตือนกันไว้นะครับว่า ถึงแม้จะมีปัจจัยบวกมากมายขนาดนี้ ทองคำก็ไม่ใช่สินทรัพย์ที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับ ราคามันก็มีโอกาสร่วงลงได้เหมือนกัน ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไร ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านจริง ๆ ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันก็คือ ด้วยปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามานี้ เรากำลังเห็นทองคำก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่รุ่งเรือง หรือว่านี่เป็นเพียงแค่จุดสูงสุดก่อนที่ราคาจะปรับตัวลดลง เรื่องนี้เราคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ